ร้านเราเนี่ยเป็นอาหารฮาลาลถูกไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีหนูเห็นมีแบบเด่นๆเลยมีเป็ด
ค่ะเป็ดย่างข้าวหมกอาหรับ
มีปู ใช่ไหมข้าวหมกอาหรับ
ข้าวหมกอาหรับข้าวหมกอาหรับ อย่าลูกค้าติด
ข้าวหมกอาหรับนี่ก็คือเอ่อเครื่องนี่อะไรยังไงมันความพิเศษยังไงคะ
เครื่องเครื่องเครื่องพิเศษก็เป็นเครื่อง พวกเครื่องอาหรับอะค่ะ ที่จะสั่งมาจากที่อื่น
อ๋อ
จาก
คือนำเข้าเลย
นอกค่ะ นำเข้ามาแล้วก็พวก
เพราะมันเป็นเหมือนเครื่องเทศเฉพาะอย่างเงี้ยเหรอคะ
ข้าวสารด้วยข้าวสารก็จะไม่เหมือนที่อื่น เป็นข้าวบิยานี่
อ๋อ
ข้าวบัสมาติ
ค่ะ ร้านบ้านๆแต่ว่าหน้าตาอาหารนี่คือบอกเลยว่าไม่บ้านนะคะเป็ดก่อนแล้วกัน ให้ดูนะคะ เนื้อเป็ดนี่คือแบบมาแน่นๆเลย แล้วก็หนังเขาก็จะมีความกรอบๆแห้งๆหน่อย มะเขาจะให้น้ำมาด้วย อันนี้จะเป็นน้ำราดนี่ค่ะราดอย่างนี้ไปเลย ฉ่ำๆชิ้นใหญ่มาก เป็ดนะคะ นอกจากจะไม่สาบแล้วเนี่ย หนังเขาจะมีความคือไม่ได้แบบว่ากรอบมาก แต่ก็ไม่ได้เหนียวเกินไปอร่อยค่ะ แล้วก็ตัวน้ำที่ราดเป็ดอะค่ะ จะเค็มๆหวานๆจะไม่ได้แบบหวานนำหรือว่าไม่ได้แบบว่าเค็มนำคือเค็มหวานเท่าๆกัน มานี่มั่งดีกว่า ซุปหางวัวมาเป็นท่อนเลย น้ำซุปคือแบบว่าจัดจ้านเป็นเผ็ดแบบเผ็ดแซ่บไม่ได้เผ็ดจนแบบโหแสบขนาดนั้นนะคะ อร่อยแล้วก็เปรี้ยวๆ และนี่ดูความเปื่อยของหางวัวนะคะ เด้งดึงมากกะบอกว่าหางวัวนี่หกชั่วโมงในการตุ๋นค่ะ หนังส่วนหางอะค่ะมันแบบมันเด้งนุ่มเนียนไปเลยอะส่วนเนื้อก็ยังมีความเป็นเส้นๆนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นข้าวหมกอาหรับนะคะ เขาจะใช้ข้าวที่จะแตกต่างจากข้าวหมกธรรมดา ลักษณะของเม็ดข้าวเนี่ยเขาจะยาว กลิ่นมันจะหอมหอมเย็นเย็นหวานหวานๆเนอะว่าอารมณ์ข้าวหมกเลยคล้ายๆกันแต่ตัวข้าวต่างกันเนาะซึ่งเวลาเขาเสิร์ฟเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับอาจารย์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนตัวที่จะช่วยตัดเลี่ยนปลากินกับนี่มั่งเป็นเนื้อมั่งนะคะกลิ่นเครื่องแกงชัดมากค่ะ ปลายังไม่ค่อยชัดเนื้อนี่คือกลิ่นเครื่องแกงหอมมาก และนุ่มเลยเนื้อนุ่มเลยมานี่บ้างบะหมี่ปูเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซุปใส แล้วก็เขาจะมีน้ำอันนี้เป็นน้ำที่จะราดลงไปเลยก็ได้ หรือว่าเราจะปรุงเป็นแบบเครื่องปรุงเหมือนเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะบะหมี่ปูดีมากค่ะ อร่อยทุกจานเอาจริงที่นี่ แล้วเนื้อปูนี่คือแบบสดหวานไม่แบบเละๆแป้งๆนะคะ เริ่มจากซุปหางวัวราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท โนสั่งมาเป็นชามใหญ่นะคะ มีประมาณ ห้าหก ท่อนได้ ชามนี้สองร้อยบาทนะคะ ซึ่งเราจะสั่งเป็นซุปเนื้อก็ได้ ซุปตีนวัวก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นซุปหางวัวแบบโนนะคะ อร่อยมากเด้งดึงมาก มาที่บะหมี่ปูนะคะ ชามนี้แปดสิบบาทนะคะ คือชามเดียวก็คืออิ่มอิ่มเลยนะคะ ให้มาเยอะด้วยนะคะ ไม่ได้แบบน้อยๆเลย ทั้งปูก็เยอะ เส้นบะหมี่ก็เยอะกำลังดีเนาะ เป็ดย่างครึ่งตัวนะคะ ราคาอยู่ที่จานละสองร้อยบาทนะคะ อีกหนึ่งจานที่หาทานยากนะคะ ก็คือข้าวหมกอาหรับเนาะจานนี้นี่คือเสิร์ฟมาแบบจานใหญ่เลยกินได้ประมาณสองคนอิ่มนะคะ คนเดียวนะว่าต้องแบบกินกินจุมากจริงๆอ่ะเพราะเยอะมาก แล้วก็เราสั่งได้ว่าจะเป็นปลาเป็นเป็ดหรือว่าเป็นรวมแบบโนนะคะ จานนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แล้วก็น้ำส้มนี่ก็จะเป็นน้ำส้มที่คั้นแบบสดๆเลยนะคะ แก้วนี้ สามสิบ บาท ราคารวมทั้งหมดนี้นะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาท คุณผู้ชมที่ดูแล้วนะคะ อยากมาตามรอยรายการนะคะ อยากมาตามรอยร้านเด็ด ครัวบางจากเจ้าเก่านะคะ ร้านนี้เปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เลยนะคะ ปิดเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียว แล้วก็เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าไปจนถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ไทยพุทธทานได้ ไทยมุสลิมทานได้ เพราะว่าร้านนี้เป็นฮาลาลด้วยนะคะ สำคัญคือเขาใช้วัตถุดิบทุกอย่างในร้านนี่คือสดจริงๆ แล้วก็อร่อยมากนะคะ